สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแสดงวิธีการหาเงินนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับวันนี้จะทำการลองถอนเงินนะจากแอปในตำนานทุกคนนะแอปนี้สุ่มจ่ายนะปัจจุบันคือสุ่มจ่ายแต่ว่าเราจะมาลองดูนะว่ามันยังสามารถที่จะ ถอนได้หรือเปล่าในส่วนของ ไอ ดี ของผมนะครับผมนะก็จะเป็นการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet จำนวนมูลค่าอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแอปนี้เป็นแอปอะไรนะครับมีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับเราจะมาลองถอนเงินนะครับจากแอปที่สุ่มจ่ายนะครับก็สุ่มจ่ายประมาณ หลายเดือนนะทุกคนนะเกือบปีแล้วทุกคนนะในส่วนของแอปนี้นะเท่าที่ผมรู้มาว่ามันสุ่มจ่ายนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนนะที่ดูช่องของ ANC Studio แล้วก็บอกนะครับในสีเดียวกันว่า ถอนแล้วก็ปาไปเป็นปีก็มีนะครับที่ยังไม่รับเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอปนี้เป็นแอปอะไรนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับแอปนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้งสองช่องทางก็คือ Play Store แล้วก็ App Store นะครับก็คือ iOS ก็เล่นได้ Android ก็เล่นดีนะครับผมนะ มาที่ Android ก่อนเลยนะครับแอปนี้มีชื่อว่า ไทยเดลี่ นะครับหาเงินถอนเข้า wallet นะครับผมนะก็อันนี้ผมก็คิดคาดว่าน่าจะสนใจแหละเพราะว่าเออเต็มร้อยแหละที่ผมให้สนใจเพราะว่ามีหลายคนมากเลยที่ดูติดตามช่องของ YouTube นะครับแล้วก็บอกว่าถอนไม่ได้นะรอประมาณหลายวันแล้วเงินยังไม่เข้ามานะแต่ว่าของผมนั้นก็ยังถอนเงินปกตินั่นแหละผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเออทำไมถึงยังสามารถที่จะถอนเงินได้ปกตินะครับเดี๋ยววันนี้นะตอนนี้ก็สะสม เหรียญนะครับครบแล้วสองร้อยบาทก็ใช้เวลาเป็นเดือนทุกคนนะก็ในส่วนแอปนี้นะก็ยังติดอันดับหนึ่งทุกคนนะยังมีสามารถให้เราดาวน์โหลดปกติติดอันดับหนึ่งนะครับในหมวดหมู่ฟรียอดนิยมในข่าวสารแล้วก็นิตยสารแล้วก็มียอดดาวน์โหลดทั้งสิ้นอยู่ที่ห้าล้านดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มีรีวิวอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน รีวิวนะครับได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้า ดาวนะครับตรงนี้นะก็ถือว่าเยอะมากในส่วนของรีวิวนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับแอปนี้นะครับอ่าก็เปิดเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม นะเปิด เปิดมาเกือบอ่าสี่ปีแล้วทุกคนนะก็ตอนนี้สามปีกว่าแล้วนะครับผมนะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีก่อนนะปลายปีก่อนนะครับผมนะ ใครที่จะลองเล่นนะแอปที่เกี่ยวกับการอ่านข่าวสารนะครับก็ แอปนี้นะต้องใช้เวอร์ชัน Android ตั้งแต่ สี่จุดสี่ ขึ้นไปถึงจะสามารถดาวน์โหลดแล้วก็รันแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเปิดแอปนี้กันนะครับรีวิวผมคิดว่าในแง่ลบแหละนี่ทุกคนนะคือในแง่ลบหมายความว่าในแง่หนึ่งดาวแหละเพราะว่า หลายคนนะก็คือถอนเงินไม่ได้ทุกคนนะ อันนี้อ๋อมีมีแอดมินตอบมาด้วยทุกคนนี่ทุกคนนะ ไทยเดลี่ถอนได้จริงแต่ว่าเอ้าแสดงว่าเขายังถอนได้จริงคนนี้นะครับ แต่ว่าเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะถอนได้นะแต่ต้องเชิญเพื่อนไม่เชิญเพื่อนก็คือถอนไม่ได้แบบแบบไม่ต้องอัปเดตยังดีกว่า อัปเดตแล้วไม่เห็นแก้อะไรเลยช่วยแก้หน่อยนะครับ แสดงว่าถ้าหากว่าคนที่ถอนไม่ได้ก็คือคนที่ไม่เชิญเพื่อนหรอ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะ แสดงว่าเราต้องเชิญเพื่อนนะในส่งแอปพลิเคชัน ไทยเดลี่ นะครับผมตามที่เขาบอกมานะ ก็คือคนที่ใช้งานจริงนะเขามารีวิวบอกมานะครับผม สำหรับแอป ไทยเดลี่ นะเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับ แล้วก็สะสมเก็บเหรียญ อยู่ในกระเป๋าของเรานะ เหมือนตอนนี้ผมเก็บเหรียญได้อยู่ที่ สองแสนสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เหรียญหรือเท่ากับอยู่ที่ สองร้อยสี่ บาทนะครับ ประวัติการถอนเงินนะผมถอนล่าสุดก็วันที่ สิบสามนะเดือน สองนะคือเดือนที่แล้วทุกคนนะ ก็ถอนล่าสุดก็คือเดือนละครั้งนะ เดือนมกราคมก็ถอนมา อ่ามกราถอนมาสามครั้งหรอ อ่าหลายครั้งอยู่นะมกราทุกคนนะอันนั้นน่าจะมีการผมทำกิจกรรมอยู่นะ ก็เลยติดอันดับนั้นได้อยู่ที่สัปดาห์ละห้าร้อยบาททุกคนนะ ตอนนั้นคือกิจกรรมของการเชิญเพื่อนทุกคนนะ วันนี้เราจะถอนที่สองร้อยบาทนะ ใช้อยู่ที่ สองพัน สองแสนกว่าเหรียญทุกคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอนะ เพื่อว่าจะทำเป็นปกคลิปแหละทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเปิดเลยประมาณนี้เลยทุกคนนะ ก็ โอเคนะครับผมนะก็ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแต่เดี๋ยวนะหลังจากที่เราถอนเงินนะว่าแอปนี้ทำเงินยังไงกันนะครับ กดเข้าไปที่การถอนเงินเลย แล้วก็กดตรงนี้ไปกดเลือก สองร้อย บาท แล้วก็เลือก True Money Wallet นะ ก่อนจะไปถอนเงิน อยากให้ทุกคนดูก่อนว่าเงินตอนนี้มีกี่บาทนะ เงินตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก บาท ถ้าหากเงินเข้ามาจริงๆ จะกลายเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับผมนะ จาก สามร้อย เป็น ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับผม กดเปิดใหม่ แล้วก็ทำการกดถอนเงินเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ กดคำว่ายืนยันการแลกรับนะครับ อ่ะเรียบร้อยทุกคนนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ กดแก้แคปชั่นแล้วก็เลือกทุกช่องที่มีจักรยานนะ ของเพื่อนๆที่กดถอนเงินอาจจะไม่ใช่จักรยาน เขาอาจจะให้เราเลือกอย่างอื่นแทนนะครับ กดยืนยันไปเลยนะ เมื่อกี้น่าจะกดผิดนะครับผมนะ ก็เลยไม่ผ่านนะครับ อ่าแล้วก็กดยืนยันการแลกรับนะครับ สองร้อย บาทนะ ก็อ่ารอสักครู่หนึ่งอ่าทุกคนนะเขาบอกว่า cash out coin fill ทุกคนนะ ไม่สามารถถอนได้แล้วทุกคนนะ ดูเหมือนว่าไม่สามารถถอนได้แล้วทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นว่า cash out coin fill นะครับ อ่าบันไดนะครับ เอาทุกคนนั่นเริ่มจะชัดเจนแล้วทุกคนนะ ว่าไม่สามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ นี่ทุกคนนะ cash out coin fill นะครับผมนะก็คือไม่สามารถถอนได้นะครับ ผมลองทำการออกจากแอปใหม่แล้วก็เข้าแอปใหม่ทุกคนนะเดี๋ยวจะลองอีกที่หนึ่งนะครับผมนะถ้าหากว่าถอนไม่ได้ก็จะแสดงว่าถอนไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับในส่วนของแอปนี้หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมถอนวันศุกร์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าหากว่าอ่าผมถอนวันศุกร์ไอ้ไม่ใช่วันศุกร์นี่วันเสาร์วันนี้วันเสาร์นะวันนี้ผมอัดคลิปนะวันเสาร์นะครับเวลาวันเสาร์นะเก้ามีนาคมนะครับวันนี้อัดคลิปสดๆเลยนะก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับถ้าหากว่ามันไม่ได้แล้วจริงๆนะก็แสดงว่าไม่ใช่สุ่มจ่ายแหละคือเขาไม่จ่ายแล้วจริงๆทุกคนนะแต่ว่าผมจะลองถอนอีกที่หนึ่งวันจันทร์นะถ้าวันนี้ไม่ได้ จะลองถอนวันจันทร์นะเผื่อว่าเขาอาจจะไม่ให้ต่ออ้างทุกคนนะ ปรากฏว่าหลังจากที่เราออกจากแอปไปเมื่อกี้แล้วก็เข้าแอปใหม่นะแล้วก็กดถอนเงินตอนนี้นะครับการแลกรับรางวัลสำเร็จแสดงว่ามันบั๊กอยู่ทุกคนนะเมื่อกี้มันบั๊กอยู่นะที่กดถอนเมื่อกี้มันบั๊กอยู่ทุกคนนะไปที่หน้าประวัติการถอนเงินนะถึงแม้เราถอนเงินได้แล้วก็ยังไม่ชัวร์ว่าเงินจะเข้ามาใช่ไหมทุกคนนะฉะนั้นก็ต้องรอให้เงินเข้ามาปกติแล้วผมถอนมาก็อาจจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะมาสี่ห้านาทีนะเงินก็เข้ามาทุกคนนะก็เมื่อกี้นะของพี่โดมนะลงคลิปใหม่นะเกี่ยวกับเหรียญของจิ๊บจิ๊บนะครับสามารถที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมจิ๊บจิ๊บ AirDrop ได้นะครับตรงนี้ของช่องพี่โดมสองถึงสามนะครับผมนะโอเคนะครับผมแล้วต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่านี่ทุกคนนะคะแนนเขาลบไปแล้วนั่นหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันคะแนนนะครับเดี๋ยววิธีการหาเงินก็คือ หนึ่งเลยก็คือการที่เรานั้นอ่านข่าวนะครับเราอ่านข่าวไปแล้วก็จะมีตัวจับเวลาตรงนี้นะครับเราก็ถ้ามันหยุดนะเราก็เลื่อนไปแบบนี้เลยมันก็จะเดินต่อ แล้วก็จะแปลงเป็นไอคอนแบบนี้กดเข้าไปนะครับแล้วก็จะสุ่มรับเหรียญมาซึ่งเหรียญที่เราได้รับมานี่แหละนะครับจะถูกสับไปสะสมให้ได้จนถึงสองร้อยบาทหรือ สองแสน กว่าเหรียญเองนะครับถ้าใครอยากได้คูณสองก็ให้เรากดคำว่า ไม่ใช่คูณสองถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่มเติมก็ให้กดคำว่าดูวิดีโอเพื่อรับอีกสี่สิบสามเหรียญด้วยกันนะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็เราก็ยังสามารถที่จะอ่านข่าวได้ต่อไปนะครับตัวจับเวลาก็ยังจับเวลาเหมือนเดิมทุกคนตรงนี้นะแล้วก็เมื่อมันจับเวลาจนจบหนึ่งรอบเราก็กดรับเหรียญได้เลยนะครับตรงนี้เนาะต่อมาก็เป็นในส่วนของทางด้านภารกิจนะหรือถ้าใครจะรับเหรียญฟรีๆตรงนี้ทางบนมุมขวามือก็สามารถกดได้ ตรงนี้ก็ผมครั้งนี้ผมกดมาได้รับมาอยู่ที่สิบเอ็ดเหรียญด้วยกันนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาคือหน้าภารกิจนะครับหน้าภารกิจก็คืออ่าทุกคนมีเงินเข้ามานี่ทุกคนนะแสดงว่าหน้าของผมนะ ไอ ดี ผมตอนนี้ยังสามารถที่จะถอนได้อีกนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าชัวร์แหละที่ว่า อ่าสุ่มจ่ายทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ True Money Wallet นะผมมีเมื่อกี้สามร้อยกว่าบาทนะเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูที่ทุกคนนะเงินเข้ามาจริงๆนะไม่ใช่ว่าตัดต่ออะไรได้ทั้งสิ้นนะก็คือมันเข้ามาจริงๆไม่ได้โม้นะอันนี้ยังได้อยู่นะครับในส่วนของ ไอ ดี ของผมนะ ไอ ดี ของเพื่อนๆคนไหนที่ยังถอนได้เงินอยู่อีกของแอป ไทยเดลี่ รบกวนคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้กันนะครับผมนะ อ่าโอเคนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือกิจกรรมนะครับการหาเหรียญก็คือกิจกรรมรายวันจะมีการเช็คอินนะครับ แล้วก็ รับเลย สิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมของรายวันต่อไปก็คือการอ่านบทความ หนึ่ง บทความจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ การอ่านบทความ สาม บทความจะได้ สามร้อยถึงห้าร้อย เหรียญนะครับ การอ่านบทความอ่านี่ทุกคนนะแก้การแจ้งเตือนของไทยเดลี่นะครับ นี่ทุกคนไทยเดลี่นะขอแสดงความยินดีในการถอนเงินนะก็ยังสามารถถอนได้อีกเนาะ อันนี้คือการอ่านบทความ หนึ่ง บทความสามารถรับเหรียญได้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญที่เราไปอ่านเมื่อกี้หนึ่งครั้งเนาะ และไปแชร์ไปยัง Facebook ของเราจะได้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเช่นเดียวกันเนาะใครทำเสร็จก็มากดรับ เหรียญแบบนี้ได้เลยนะกด get ไปแล้วก็จะมีวิดีโอขึ้นมาหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับผมนะ ต่อมาคือรางวัลเพิ่มเติมจะมีรางวัลเกี่ยวกับ วี ไอ พี นะครับก็คือการเชิญเพื่อนนะ แล้วก็รางวัลเกี่ยวกับภารกิจเกี่ยวกับสะสมคะแนนนะครับ มันจะมีให้เรา สะสมคะแนนนะจากการที่เรานั้นไป กดเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูนะ จากการที่เรานั้นไปทำภารกิจของเขาอย่างเช่นให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แต่ว่าภารกิจนี้ส่วนใหญ่นะทำไปก็ไม่ได้รับคะแนนเข้ามาเนาะ แล้วก็ภารกิจของการเชิญเพื่อนนะจะได้ประมาณ ห้าพัน บาทสูงสุดนะ แล้วก็ภารกิจของการเล่นเกมเพื่อรับรางวัล แล้วก็ภารกิจของการหมุนวงล้อนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้คืออ่านบทความแล้วก็ดูวิดีโอนะครับ ส่วนบัญชีก็คือหน้าถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะ ตอนนี้ก็เงินเข้ามาสำเร็จแล้วนะครับ วันที่อ่าอันนี้นะมันขึ้นวันที่เก้านะเดือนสามนะสองพันยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ก็วันที่เก้ามีนาเหมือนกันนะครับผมนะก็เงินเข้าจริงๆ แล้วก็เข้าไวเหมือนเดิมนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะในส่วนของแอปนี้นะสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้มันสามารถที่จะโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเอาไว้ในการอ่านข่าวนะครับ อ่านข่าวไปได้รับเงินไปก็คือสะสมแต้มไป แต่ว่าเราก็ต้อง อ่าอ่าขยันหน่อยในส่วนแอปนี้นะ แต่ว่าผมก็บอกเลยนะว่ามันไม่ชัวร์ว่าคุณจะได้รับเงินหรือเปล่า เพราะว่ามันมันสุ่มจ่ายอยู่ในส่วนของแอปนี้กันนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ